เมื่อผู้ปฏิบัติมีสติเฉพาะหน้าอยู่ แล้วเคี้ยวอาหารไป เราจะเห็นความแตกต่างเลยว่าในขณะนี้รสก็มี แต่เราไม่ได้ติดอยู่ในรส เพราะเราไม่ได้มัวเมาในรส เพราะว่ามีสติอยู่เป็นปัจจุบัน สังเกตดูนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นสติสัมปชัญญะเป็นปัจจุบันอยู่ รสก็มีแต่เราไม่ได้ข้องกับรสนั้น ไม่ได้ติดในรสนั้น ไม่ได้มัวเมาในรสนั้น ถ้าท่านลองทดสอบใหม่ว่าท่านไม่ได้ตั้งสติเฉพาะหน้าไม่มีความรู้สึก แล้วท่านเคี้ยวอาหารไป ยังไงคะ ตอนนี้รสมันมีแต่เรารู้รส เห็นไหมคะ ขณะนั้นชื่อว่ามีภพใหม่ทันทีเลย ชื่อว่าติดข้องในภพ ติดข้องในรสมัวเมาในรส ฉะนั้นพระศาสดาเนี่ยค่ะ ให้เราเป็นผู้มีสติเฉพาะหน้า เพื่ออะไร ในทุกๆอิริยาบถ ขณะที่เรามีสติอยู่ มีสัมปชัญญะ มีความรู้สึกอยู่ แม้วิญญาณนั้นจะตั้งขึ้นที่ลิ้น และรู้แจ้งรสอยู่ แต่ก็สักว่ารู้แจ้งรส ขณะที่เรามีความรู้สึกเฉพาะหน้าอยู่ แม้วิญญาณจะตั้งขึ้นที่หู รู้เสียงอยู่ ก็สักว่ารู้แจ้งเสียง ขณะที่เรามีสติเฉพาะหน้า มีความรู้สึกที่หน้าผากอยู่ตอนนี้ แม้ร่างกายของเราจะสัมผัสกับพัดลมอยู่ ก็รู้ว่าวิญญาณนั้นอาศัยกายตั้งขึ้นรู้แจ้งผัสสะ โผฏฐัพพะ เย็นร้อนอ่อนแข็ง แต่สักว่ารู้แจ้งโผฏฐัพพะ ฉะนั้นที่ที่เดียวที่จะทำให้เราปลอดภัย ก็คือมีสติสัมปชัญญะเพื่อรอคอยเวลา รอคอยเวลาตาย